สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สุภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องอยากจะพามาทำคั่วไก่ใส่ใบหอมนะคะพี่น้องส่วนผสมก็จะมีน่องไก่ค่ะเป็นน่องเล็กค่ะยอสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้นะคะก็จะมีพริกค่ะพริกแกงที่เราโขลกไว้ก็จะมีตะไคร้กระเทียมพริกสดแล้วก็ผิวมะกรูดด้วยค่ะแต่มื้อนี้ยังบ่ได้ใส่หอมแดงเนาะค่ะแล้วก็จะมีใบหอมค่ะแล้วก็ผักอีตูหรือใบแมงลักค่ะแล้วก็ตะไคร้ซอยนะคะพี่น้องอย่าบอกไปเมื่อกี้ค่ะ ไม่อย่างคือเอิ่นว่าขัวคือบ่เอิ่นว่าผัดนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ใส่น้ำมันนี่ค่ะจะใส่ลงไปจะสีเลยค่ะขัวกับไฟอ่อนๆให้มันหอมค่ะนี่ค่ะคือการเรียกว่าคั่วไก่ใส่ใบหอมนะคะเป็นอาหารอีสานสไตล์เย้านี่แหละค่ะพี่น้องนะคะสมัยก่อนนะคะ เวลาที่เฮา เอ่อเกี่ยวเข่าค่ะเป็ดขาไก่ขาหยังสิค่ะทำไมเฮ็ดลาบเป็ดลาบไก่เนาะค่ะส่วนกระดูกส่วนขาส่วนปีกมันนี่สิค่ะพี่น้องเราก็จะเอามาคั่วนะคะใส่ดีเป็ดใส่ดีไก่อย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะถ้าเยอะจำไม่ผิดนะคะพี่น้อง คั่วแบบนี้นะคะมันก็จะออกความแซ่บความหอมนะคะอย่าถึงเรียกว่าคั่วไก่ค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ เมื่อใด <coughs> เมนูอาหารเยา <coughs> โอ้โหโถเขาไปหลายค่ะชุนแห้ง เมื่อใดเมนูอาหารเย้าบ่มีไก่เมื่อนั้นคือผิดปกติเลยค่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละคลิปของเย้านี่จะเน้นไก่ค่ะหมูนี่น้อยนักน้อยหนาเพราะว่าที่นี่เขาไม่กินหมูเยอะบ่แม่นบ่แม่นบ่กินบ่กินหมูอีหลีละค่ะพี่น้องแต่ว่า บ่แม่นว่าอัน เขาเจ้าเป็นอิสลามเป็นหยังเด้อค่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าหมูนี่มันเหนียวเขาเจ้าสิบ่ค่อยเน้นปานใดค่ะจะเน้นพวกไก่พวกปลาพวกกุ้งนะคะปลาก็บ่เน้นหรอกค่ะพี่น้องเอาง่ายๆคือไก่อย่างเดียวเลยนะคะสังเกตบนคลิปของเราจะมีแต่ไก่ค่ะ หลังจากคั่วพริกให้หอมค่ะเอาไก่ลงไปรวนจ้า แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ รวนไก่ให้พอสุกนะคะพี่น้องเคยปรุงอย่างอื่นเพราะว่าถ้าไก่ยังเป็นแดงๆยังเป็นเนื้อสิอยู่ถ้าเขาเติมน้ำหรือว่าเขาใส่อย่างอื่นลงไปมันจะมีความคาวนะคะก็คือให้มันสุกก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นลงไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะหลังจากนั้นค่ะยายก็จะใส่ตะไคร้ ลงไปเพิ่มความหอม นะคะดับกลิ่นสาบของไก่แล้วก็ เอ่อเพิ่มอย่าง ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไป กลิ่นหอมมากมายเลยค่ะพี่น้องหอมกลิ่นตะไคร้กลิ่นใบมะกรูดแล้วก็กลิ่นพริกขึ้นมาตีจมูกห้วนๆค่ะ ค่ะ ให้ไก่เฮาเริ่มสุกกันจ้ะ หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำลงไปค่ะน้ำล้างครกนี่นะคะพี่น้องเป็นอย่างที่ต้องล้างครกว่าสิค่ะเพราะว่าโบราณเพิ่นว่าล้างครกไปน้ำมันสิแสบแต่ว่าครกที่เฮาล้างก็คือสะอาดเด้อค่ะครกที่เราโขกพริกโขกอะไรค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆให้ไก่สุกแล้วก็เปื่อยค่ะพี่น้องค่อยปรุงอย่างอื่นนะคะอย่าพยายามสิเน้นคลิปบ่ให้ยาวเกินไปนะคะอีหยังที่แบบสำคัญเดี๋ยวก็จะให้เบิ่งนะคะยังช่วงเคี่ยวไก่จังซี่มันบ่ค่อยจำเป็นปานใดเดี๋ยวก็สิปิดคลิปไว้ก่อนนะคะพี่น้องแล้วก็ให้เบิ่งตอนเคี่ยวแล้วนะคะเพราะว่ามันเยากลัวเสียเวลามันจะเป็นคลิปที่ยาวเกินไปโดยที่ ไม่มีเนื้อนะคะมีแต่น้ำๆนะคะพี่น้องภาษาบ้านเฮาก็ บอกยังบ่มีเนื้อเลยมีแต่น้ำว่าซั่นค่ะ นะคะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเคี่ยวไปอีกจักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีก่อนค่ะ หลังจากเคี่ยวไก่มาได้ยี่สิบนาทีค่ะเราก็จะเริ่มปรุงค่ะก่อนอื่นเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ค่ะก็คือผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าส่วนปลาร้านี่บ่ จำเป็นปานใดเด้อค่ะพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ ของเราใส่ประมาณนี้ ใส่ลงไปค่ะ มีไฟอ่อนก่อนตามด้วยชูรสค่ะ ชูรสหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องใส่ย่างละนิดละหน่อยนะคะผู้ใดใส่ปลาร้าไปแล้วย่านเข้มน้ำปลาก็บ่ต้องใส่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆหรือว่าคั่วไฟอ่อนๆไปอีกจักสิบถึงสิบห้านาทีค่ะเพื่อให้พวกน้ำปลาร้าเครื่องปรุงต่างๆเข้าไปกับตัวไก่นะคะพี่น้องว่าสัตว์ให้เข้าแบบว่าปรุงแล้วข้นๆแล้วปิดไฟเลยนะคะมันสิบ่ให้เขาเนื้อเขาหนังเลยพี่น้อง ลมพัดแก็บเดียว นี่ค่ะก็คั่วไปอีกสักนิดนึงค่ะ ถ้าบ่ปิดกระจกก็จะสิละค่ะพี่น้องลมก็สิพัดแก๊สแต่ว่าถ้าปิดกระจกเขาแล้วโอ้ยปั่นอยู่ในเตาอบ ร้อนค่ะ หลังจากนั้นก็ชิมรสแหน่จักหน่อยนึงค่ะ อืม จะเสื้อบอลหรือว่ามันแซ่บพี่น้อง ขนาดใส่ยางละนิดละหน่อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เปิดไฟแรงสุดเลย ปิดท้ายด้วยใบหอมกับใบแมงลักค่ะ นี่คือการคั่วไก่ใส่ใบหอมนะคะ พี่น้อง ผู้ใดมีใบบักพริกใส่กับแซ่บเพื่อกันเลยค่ะ พี่น้องว่ามือนะคะ เพราะว่าอาหารอีสานบ้านเฮานี่มันสามารถดัดแปลงได้ค่ะ พืชผักตามริมรั้วเราต่างๆ สามารถเอามาทำเป็นกับข้าวได้ทุกอย่างเลยค่ะ พี่น้อง ใบตำลึงใบ เพิ่นอย่างใบมะระขี้นกนะคะ ใบบักพริก อีหยังสิค่ะ พี่น้องกระถินริมรั้วเอามากินกับนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะคั่วไก่ใส่ใบหอมสไตล์เย้าง่ายๆบ้านๆนะคะ พี่น้องมาค่ะเดี๋ยวจะออกจากเตาไปตั้งหมองแจ้งๆให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องคั่วไก่ใส่ใบหอมค่ะ เป็นอาหารอีสานง่ายๆสไตล์เย้านะคะ ไก่เนี่ยก็จะเป็นน่องเล็กค่ะ พี่น้องหรือเอิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือปีกบนนะคะ สับเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ส่วนพริกแกงก็จะมีตะไคร้กระเทียม พริกสดแล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ พี่น้องตำให้พอหยาบๆหรือละเอียดเลยก็ได้ค่ะ เอามาผัดมาขัวใส่กับไก่นะคะ พี่น้อง ที่เรียกว่าคั่วไก่ก็เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำมันนะคะ พี่น้องเฮาเอาเครื่องแกงของเฮานี่คั่วใส่กับน้ำนี่แหละค่ะให้มันสุกมันหอมนะคะค่อยใส่ไก่ลงไปนะคะ เคล็ดลับความแซ่บอยู่ที่ไก่เราต้องสุกก่อนด้วยค่ะ พี่น้องค่อยเติมเครื่องปรุงต่างๆ หรือว่าค่อยเติมน้ำค่ะ ถ้าไก่เฮายังเป็นน้ำเลือดน้ำหยังอยู่ค่ะ พี่น้องเฮาเติมน้ำลงไปปุ๊บคาวทันทีค่ะ ถึงเราจะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรต่างๆ ก็จะมีความคาวค่ะ พี่น้องนะคะ แนะนำว่าให้ผัดจนจนแบบว่าบ่มีเลือดนะคะพี่น้องค่อยเติมน้ำลงไปรับรองว่าแซ่บคือแบบนี้เลยค่ะว่าหันนี้ค่ะ ที่เย้าใส่ใบหอมลงไปยังมีน้ำอยู่นะคะ หลังจากใส่เสร็จแล้วมันก็จะดูดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นคั่วไก่ง่ายๆสไตล์อีสานที่แสนอร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆด้วยค่ะ พี่น้องมาจ้ามากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะไผ่กระติกข้าวก็ถ้วยแจวมานำด้วยค่ะ พี่น้องมากินคั่วไก่ใส่ใบหอมด้วยกันแซ่บๆจ้า